ประโยคดีๆเพื่อการฟื้นฟูศิลธรรมโลกก้าวภาษา c ช a n g e the World กับเด็กดีวีสตาร์ประโยคดีๆเพื่อการฟื้นฟูศิลธรรมโลกเสนอตอนดีๆภาษาญี่ปุ่นประโยคดีๆนี้มีอยู่หลายประโยคตั้งใจฟังกันให้ดีๆนะครับน้องๆประโยคที่หนึ่ง เริ่มต้นที่ประโยคสุดฮิตใช้พูดทักทายเวลาเจอกันนั่นเองครับเรามีวิธีพูดอย่างไรลองมาฟังกันดูนะครับแปลว่าสวัสดีค่ะลองฟังกันดูอีกครั้งหนึ่งนะครับสวัสดีค่ะประโยคที่สองอันนี้สำคัญมากๆนะครับน้องๆเพราะเป็นสโลแกนของเด็กดีวีสตาเลยล่ะครับ เรามีวิธีพูดอย่างไรลองมาฟังกันดูนะครับวัตชิตัชว่า VSTAR 世界の道徳を復興させるリーダーですแปลว่าเราคือเด็กดี VSTAR ผู้นำฟื้นฟูศิลธรรมโลกลองฟังกันดูอีกครั้งหนึ่งนะครับวัตชิตัชว่า VSTAR 世界の 道徳を復興させるリーダーですเราคือเด็กดีวีสตาผู้นำฟื้นฟูศิลธรรมโลก私たちは V スター世界の道徳を復興させるリーダーですประโยคที่3ขอบอกว่าประโยคนี้กินใจสุดๆเพราะเป็นการอธิบายหน้าที่ของเด็กดีวีสตา์ เรามีวิธีพูดอย่างไรลองมาฟังกันดูนะครับแปลว่าเรามาร่วมใจกันเปลี่ยนแปลงโลกใบนี้ให้สว่างสวยด้วยศีลธรรมกันนะคะลองฟังกันดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ 心を一つにして、道徳で、この世界を明るく変えましょう。私たちは心を一つにして、道徳で、この世界を明るく変えましょう。 ประโยคที่4ประโยคนี้เหมาะสุดๆที่เด็กๆจะใช้บอกถึงความสำคัญของการนั่งสมาธิกับการเกิดสันติภาพของโลกนะครับเรามีวิธีพูดอย่างไรลองมาฟังกันดูนะครับままแปลว่าสันติภาพภายนอกเกิดจากสันติสุขภายในลองฟังกันดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ 世界平和は心の平穏から始まりますสันติภาพภายนอกเกิดจากสันติสุขภายใน世界平和は心の平穏から始まりますประโยคที่ห้าเป็นประโยคสั้นๆง่ายๆแต่ได้ใจความเพราะเด็กๆที่พูดประโยคนี้ได้จนติดเป็นนิสยัยผู้หลักผู้ใหญ่ก็จะรักและเอ็นดูนะครับ เรามีวิธีพูดอย่างไรลองมาฟังกันดูนะครับありがとうแปลว่าขอบคุณค่ะลองฟังกันดูอีกครั้งหนึ่งนะครับありがとうขอบคุณค่ะありがとうประโยคที่6ประโยคสุดท้ายในบทเรียนนี้แล้วนะครับประโยคนี้ถือเป็นรางวัลที่พี่ๆและผู้ใหญ่ใจดีจะมอบให้เป็นกำลังใจ เมื่อเด็กๆขยันทำความดีครับเรามีวิธีพูดอย่างไรลองมาฟังกันดูนะครับสุดยอดเก่งมากสมบูรณ์มากลองฟังกันดูอีกครั้งหนึ่งนะครับสุดยอดเก่งมาสมบสุดยอดเก่งมากสมบูรณ์มาก จอยซ์คัมเปกไม่ยากเลยใช่ไหมครับน้องๆประโยคดีๆเพื่อการฟื้นฟูศิลธรรมโลกครั้งต่อไปนั้นเราจะไปเรียนภาษาอะไรกันโปรดติดตามกันในตอนต่อไปนะครับสวัสดีครับ